มาแล้วคุณทันมาแล้วคุณทันมาแล้ว ลงกันเราอยู่เว้ย
ของผม เอ้ยใครมาตอบว่า
อยู่ผมเองผมเอง
เนี่ย
ไปไปเลยไปเลยไปบาซูก้ายิงอยู่
ไป รันความทราบได้จัดไป ไอ้นี่วางไว้จากระเบิด
ไปไปแล้ว ตัวตัวมา Alright, lady and gentlemen, welcome to War Thunder เอ้ยไม่ใช่ Alright, lady and gentlemen, welcome to Titanfall ทู นะครับผม เป็นไงบ้างนะครับผมนี่ก็คือเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำการถอยมานะครับผมก็ตอนนี้ปกติมันจะอยู่ใน Origin นะครับผมแต่วันนี้ก็มาขายจำหน่ายครับอยู่ที่ทาง Steam แล้วนะครับใครที่สะดวกทางไหนก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับผมแต่ทีนี้ครับผมผมรู้สึกว่าอ่าเห็นบอกว่าหลายๆท่านบอกว่า Titanfall สอง เนี่ยมันหายมันเงียบไปสักพักหนึ่งแต่ว่ามันก็กลับมาแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มจำหน่ายทาง Steam แล้วก็คนก็ทยอยกันมาเล่นค่อนข้างจะเยอะมากๆในช่วงนี้นะครับผมเขาบอกมาตัวแล้วว่าณตอนช่วงเนี้ยนะครับผม search หาห้องแป๊บเดียวครับผมไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนนะครับถ้าคุณเล่นคนเดียวนะหรือไม่ก็อาจจะเพียงแค่หนึ่งนาทีนิดๆก็ได้นะครับแป๊บเดียวเองนะครับมันจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับผมนั่นคือแคมเปญนะครับนั่นคือเนื้อเรื่องทั่วๆไปนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องกับเรื่องระบบของเกมมันหรืออะไรยังไงนะครับผมผมแนะนำว่าให้ลองเล่นในทางของแคมเปญก่อนนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าควรที่จะเล่นถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจระบบของเกมว่าทำอะไรได้บ้างหรืออะไรยังไงนะครับผมลองดูได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ช่ำชองแล้วนะครับก็มาลองที่ทาง multiplayer ก็ได้นะครับ run multiplayer เลยนะครับประมาณนี้ทีนี้ครับเราก็จะเข้าสู่ตัวของในโหมดของ multiplayer แบบนี้นะครับผมก็ Play Find Invite Invite Network Invite Friend อะไรถึงนี้ก็แล้วแต่กันไปอันนี้ก็คือเล่นทั่วไปนะครับผมอันนี้ Customize นะครับก็คือทำการตกแต่งตัวละครนะครับผมโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะหา loadout ของตัวเองได้ครับชุดชุดปืนของคุณหรือว่าตัวละครของคุณอะไรถึงนี้นะครับผมตกแต่งตัวคุณด้วยนะครับสามารถตกแต่งได้อะไรแบบนี้นะครับผม ก็โอเคตามนั้นนะทุกท่านปืนก็เช่นกันนะครับมีประมาณมีประมาณนี้นะครับแล้วแต่ทุกท่านจะถนัดว่าอะไรนะครับโอเค ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ fast regen นะครับคิดวันนะถึงนี้นะครับต่อมาก็คือในส่วนที่เป็นตัวเด่นของเราก็คือไททันนะครับนี่ครับผม ไม่ใช่มาจากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan นะครับผมไม่ต้องมาถามว่าเอเลนอยู่ไหนนะครับช่างช่างมันเลยเลยนะครับผมอ๋อมามามาต้อง spoil ด้วยนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมมีประมาณเจ็ดแบบนะครับไอออนก็คือตัวทั่วๆไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ Scorch นะครับผมแล้วก็ North Star นะครับผมตัวนี้ตัวนี้บินได้นิดนึงนะครับอันนี้โรนินนะครับผมใครชอบสายประชิดนะครับแนะนำให้ให้เป็นโรนินนะครับผม อันนี้โทน อันนี้ก็สามารถที่จะสร้าง wall ได้นะครับ หลายคนชอบตัวนี้กัน อันนี้ Legion นะครับผม อันนี้ตัว Machine Gunner นะครับ Heavy Machine Gunner อันนี้ Monarch ชอบแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่กันเลยนะครับผม จะมีมันจะมันจะมีสองแบบก็คือแบบที่ปลดล็อกได้ปกตินะครับ ก็คือคุณทำตามเลเวลมันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำการปลดล็อกให้เองแหละทุกท่านนะครับผม แต่ว่าถ้าพวกคุณอ่าอยากได้จริงๆครับ ก็สามารถใช้ซื้อได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นั่นเอง เนี่ยครับตกแต่งได้ แล้วแต่สไตล์ทุกท่าน แล้วก็รสนิยมของผู้ท่านด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับผมก็ทำการเลือกไว้นะครับ แล้วก็กดออกมา แล้วก็ทำการไปที่ Play ได้เลยนะครับ อันนี้ call size นะครับผม อันนี้จะเป็นพวกเหมือนเป็นแบนเนอร์ของเราอะครับผม เวลาเราไปคิวชาวบ้านหรือว่าเราเห็นเป็นโลโก้ตัวเองนะครับ เราก็สามารถที่จะอันเนี้ยปรากฏได้นะครับ Faction นี่ก็เลือกเลือก Faction อยู่นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อันนี้ Network Inbox ทั่วๆไป Store ก็คือร้านค้านะครับ Setting ก็คือ Setting นะครับผม ตั้งค่าต่างๆนานา โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน โอเคครับทุกท่านนะครับ เมื่อเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ก็ทำการกด Play เลยแล้วมาทำการรันหา Play ให้ Matchmaking ให้นะครับผม ไม่ต้องถามหาอะไรนะครับผม โอเคนะครับ งั้นก็เจอกันในเกมเลยนะครับ อันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยนะครับผม
เปิดสักวาดพี่บอกใหม่เลยพี่
ก็ขับรถถังมาเยอะแล้วขับขับหุ่นบ้าง
อ๋อ
เออ
ครับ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 หุ่นยนต์มา
ใช้เซนส์เดียวกันเลย ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
พี่ยศพี่พี่ขับหุ่นยนต์นะพี่พี่
จุดอ่อนอยู่ที่เพจลากเพจ
<laughs> เห็นล่าง
จุดอ่อนอยู่ที่เพจลากและข้างหลัง
จะเปลี่ยนแนวมากผมก็ไป
อะไรเนี่ยใครมาเติมโหลดนะ
ตอนนี้เวลาจังหวัด
โอ้เล่นเกมมาไม่เคยเล่น multiplayer เลยเกีย
ไปคุณทันลุยเลย
วัน go
ครับ
เกียร์แบบนี
Let's
โอ้
้
go
ยหิน
อยากได้แบบแคบๆโว้ย
โอ้อยากโหลด
จะได้ลันเชอร์กูได้มีประโยชน์
เฮ้ยคนทานเซิร์ฟเวอร์ของ Origin กับเซิร์ฟเวอร์ของ Steam อะไรที่พอๆกัน
โอ้แม่งวางโซนิกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยหูอะไรวะ
อะไรวะ sniper sniper
sniper rifle ระวัง
sniper rifle
เฮ้ยทำไมคนทำไมคนเล่นเยอะจังวะ
เดี๋ยว fuck
ทำไมคะเวียน
กูโดนลูกซองฆ่าตาย
โอ้ยเชี่ย
น่าสนใจนะอะไร Titanfall ได้
เฮือ ก็แบบนี้สิลูก
Titanfall ใช้ได้
อ๋อด้านบน
โอ้มันเอา อี พี จี ยิงผมเลยว่ะ
โอ้เจ้า
ไอ้พวก
เอ้ยระเบิด
ถามหน่อยฮะไอ้พวก
ห้าเก้าเจ็ด
อะไรข้างหนาวเนี่ยทำไมมันแรงวะ
หนักพี่เจอคนไม่เยอะแบบ
หนักมะแต่ละคน
ไม่
อยากได้ map แคบมากเลย map โล่งไม่ชอบเลย
ผมว่าแมปโลกมาเล่นง่าย
โอ้โหแมปเขียวตัวแดงไอสัตว์เอ้ยเจริญพรเลยโยม
เออไอ้นั่นโต
โอ้โหเยอะ เอา มึงมาอยู่นี่นี่เอง
โอ้จริงตัวข้างล่างกูมันก่อนไม่รู้
มึงมั่นกันจังว่า
แม่งกันแพงอีกแล้ว
เออแม่นมาก
ระเบิด
เลือกข้างหลังเหรอ
ดี ดี
อืม มันแม่นกันมาเอาโดนเฉย
ไททันมาแล้วหนึ่งตัว
ชิปหายแล้ว
มันอยู่บนมันอยู่มันอยู่บนหลังคากันอะ
มาครับทุกท่าน
กลัวมันทำไมอ่ะเอาไปไม่ได้ยัดไปเลยครับ ผม
Titanfall is being prepared.
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเชี่ยไทยท่าน
อืมตาย
ต่อหน้าต่อตาฉันเธอทำอย่างงี้ได้ยังโอ้โหเพื่อน
เอาแล้วก่อน
โอ้ยจะโดนตัวเอง
Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready.
เรียบร้อยเรียบร้อย
Your talented pilot. Show them what you've got.
ไหนวะ
เป็นแพดเป็นแพดเล็กครับผมไม่ได้อะไรมากมาย
เรือ แพดเรือ
มันยิงเอายิงเอาเลย
ลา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 
แล้ว
กำลังไปด้วยกำลังไปด้วยกำลังไปด้วยกำลังไปเล่นด้วย
เสียงยิง
มามาเล่นด้วยละ
เสียงเสียงยิงโคตร
อานำเอง
เฮ้ยมันมาแล้ว
รา
เฮ้ย
ข้างบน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 ถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยข้างหน้ามันตื่นข้างหน้ามันตื่นถอยมาถอยมา
โอ้
เอาตายเฉย
บอก
ข้างหลังคุณซุด
เฮ้ย
บอก
โรนิน
บอกเลยว่าแม่งโคตรแหลก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอืออะ
โหเยอะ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 
แก้ว ฟังไม่ชัดเลยอ่ะ มาแล้วคุณทันมาแล้วคุณทันมาแล้ว ลงกันเราอยู่เว้ย
ของผม เฮ้ยใครมาตอกวะ
อยู่ผมเองผมเอง
เนี่ย
ไปไปเลยไปเลยไปโดนกล้ายิงอยู่
ไป รันความทราบได้จัดไป
Titan down.
ไอ้นี่วางไว้แข่งระเบิด
ไปไปแล้ว ตัวตัว
เปรมคอเออรู้จักรู้จักแต่เปรมชัย
Stand by for Titanfall.
เอา
เออเออ
มันน่าจะยิงได้หลายๆนัดแต่ไอ้ปืนไฟเนี่ย สักสามนัดก็ยังดีนัดเดียวมันน้อยไปว่ะ
สสกอร์สกอร์เราเริ่มน้อยแล้ว
ครับ
อ่าคุณทันไหนคุณทัน
Play
นะ
มันมัน น่ามันน่าซ่อมได้อะแต่มันซ่อมไม่ได้
Play with Origin
อ่ะซ่อมได้ซ่อมได้อะโกงดี
เออซ่อมได้ก็โกงอยู่ดี
ต้องไปหาแบตเตอรี่ตามพื้นเนาะ
ซ่อมซ่อมได้แม่งโคตรโกง
เฮ้ยแบตเตอรี่แท็กทีมดาว
มันมันอยู่บนหลังมันอยู่บนหลังคา
ป่าไทยนะไอ้ เอาตายเฉย เอาเอา
เอาล่วงเฉย
โดนปืนไฟก็รอ
มัน mark มัน mark ไม่ได้เหรอวะมันน่าจะมันน่าชี้ได้อะ
มีไททันมาหนึ่งตัวแล้ว
ไหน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 
ซอสคอออนไลน์
อ๋อ วันนี้วันนี้วันนี้
เอ๋ แอล สี่สี่ใช้ได้มาแก๊งสามใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยตรงนี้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 ตัวหนึ่ง
โดน
<coughs> ชิบหายแล้ว โอ้ยเอง โอ้ยยายา
โอ้ไททันมาเต็มเลยวะ
เออโอ้โห
แกได้ปะน่ะ ซับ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 อยู่ซับอยู่ซับอยู่
แล้วโลนินมาว่ะพี่
Ready. Stand by for Titanfall.
โอ้โหเยอะ โรนีมันจะตายอยู่แล้ว
They're barely ahead of us. We can do this.
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โรนิน ทำกับข้าอย่างนี้ไม่ได้ลงคอ
ออก เดี๋ยวมึงก็ยิงกับไททันไปดิเอา มึงก็ยิงกับไททันไปเดี๋ยวจะมีกูหาพี่มึงเหรอ
เอา
มันอาจจะหาที่อะไรนะ
อ้า
อ๋อเยอะจังโว้ย หนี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  ทางดีๆให้ยิงไหม
Close one, but you fought well.
เช็ค
แข็งครับ
สตอกเกอร์ เฮ้ยเราเราต้องหนีแล้วหรือเปล่า
โอ้ดูมันดูมันดูมัน
แม่งมาไล่ยิงเลยอะ
อืม
อืมตาย
จะพยายามจะซ่อนนะซ่อนไม่มิด
ใครวะเนี่ย แล้วคุณคัดด้วยว่ะ
ซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่ครับ
ซ่อนอยู่ด้วย
ว่ายานพังก่อนแน่เลย
มาแล้วมา
เดี๋ยวคนเดียวแล้วไป
ไม่รอด
แล้ว
เลย
รอด
เอ
รอดคนเดียว
อ โหคุณหันค่าไปสิบนะ
มันนี่กูเลย
<laughs>
พอก่อนไหมคุณฮัน <laughs>
ได้ครับเหนื่อย
เออ จะตายหาก่อนแต่
เหนื่อยเอ้ย cancel ดิ cancel โอเค
เออเกมมันส่งเอเลี่ยนเล่น
โอเคครับผมคุณฮันขอบคุณมากครับ <laughs> เย้
ครับ เออเหนื่อยเว้ย
รู้ละ sniper ไม่ใช่ทางของตูละ
<laughs> เหนื่อยผมนี่ grenade launcher ยับยับเลย
โอ้โหตะกี้นี่ตายปืนกลมั่งเอยอะไรเอยเยอะแยะโอ้โห
ไอตาลูกี้อ่ะไอตาที่มันมี rookie eject อยู่อ่ะไอเหี้ยโคตรโหดเลย โหดมาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
rookie ejector จำชื่อแม่นเลย
จำได้จำได้จำได้นั่นแต่ว่าแต่ว่าพี่คิวมันนะ <laughs> พี่มันตัวแรกเลย แต่แต่สุดท้ายมันก็เอาเอาเอากลับมาคืนได้โอ้โห
แต่ว่า คือมันมันเล่นมันเล่นไททันโหดมากอะเล่นไททันโรนินอะ เลือดเลือดมันเหลือนิดเดียวมันไม่มีใครฆ่ามันได้อะ
นั่นแหละนะครับปัญหาอยู่ที่โรนินนี่แหละ
<laughs> หนามาก มัน มันวิ่งเข้าหาแท้งอย่างไม่ใช่แท้งอะ
มันโรนินหรือเจียนเนี่ย
ไม่ใช่แทง
ให้ตายเหอะ